สวัสดีค่ะมื้อนี้หลังจากเฮ็ดงานเสร็จแล้วขายข้าวขาหมูเสร็จแล้วเข้าบ้านเนี่ยค่ะบัดนี้คิดอยากกินแมงกะพรุนคือเฮ็ดเสร็จธุระแล้วบัดนี้สิมากินแมงกะพรุนมากินนำกันเด้อค่ะเด้อว่าสิแซ่บบ่มื้อนี้มันหิวคงสิแซ่บอยู่ดอกเนาะมันหิวเด้มาได้สิกินก่อนค่ะเดี๋ยว อืม แซ่บอยู่ค่ะเพราะมันหิว อืม
รสชาติแมงกะพรุนเป็นแบบใด
อืม นี่ค่ะ
จุ่มลงแล้วสอง
อืม แซ่บแซ่บค่ะแซ่บ นี่ค่ะ เนาะ น้ำกัน แซ่บอีหลีอยากอืม
เอาต่อกิน
อืมแซ่บเนาะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย อืม